มาไหมมาไหมมาก็ลุ้นหนึ่งลูกสองขอยิงตัว วิ่งไปผ่านมาตรงกลางใต้หนึ่งใต้สอง เสกอีกแล้วโคตรเจ็บเลย ดักมุมเดิม ดักมุมเดิมดักมุมเดิมเรียบร้อย ขอโทษ สุดยอดปืน meta ลับฉบับ TW ที่หลายคนอาจไม่เคยรู้มาก่อน และวันนี้ขอเสนอปืน คิน6จิ้งจก จะใส่ก็สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็มาอยู่เกม Call of Duty Mobile กันแล้วนะครับเหตุเกิดจากที่ผมไปดูรายชื่อปืนน่าเล่นมาแล้วมันเจอปืนคิน6ปืนอะไรวะ <laughs> เล่นมาตั้งหลายปีไม่เคยเล่นเลย จะเป็นยังไงก่อนรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยนะครับก่อนจะไปกันอะไรก็ไม่รู้ไปแล้ว hardpoint โหมด hardpoint สไลด์มาอ้าวระเบิด ไอเวน ป่ามาดิ ยืนทำอะไรแล้วอ้าวไม่ดี <laughs> สลับเข้ามาจังหวะนี้เฮ้ย skin สวย skin สวย skin สวยก็ตายไปซะ reload แป๊บ reload ก่อนละกันขอดังอ้าว snipe มาใหม่ไอ้น้อง
กี้พี่วอนให้
วิ่งไปก่อนสไลด์ปั๊บไม่มีไม่ได้สไลด์ด้วย <laughs> ถ้ากดสไลด์ไม่ติดแล้วให้โผล่มาเรียบร้อยเอ้า มันนอนอยู่ แต่ข้างบนเฮ้ยเจ๊ skin สวยเหรอเจ๊ก็ล่วงไปซะถ้าเจ๊ skin สวยเฮ้ยยิงไล่หลังมา ปาดสอง ปาดไปหนึ่งตัวสไลด์อีกตัวหนึ่งเจ๊ ตายไปแล้ว reload ก่อน <laughs> เฮ้ยโผล่มาข้างบนโผล่มาเหรอโผล่มากด UAV แป๊บวิ่งเข้าไปเอ้ยเจ๊แก้วเจ๊โลเอ้า กูก็ล่วงเหมือนกัน <laughs> เฮ้ยมาอ้าวแสงสว่างเกินถือมีดมาทำไมวะเนี่ย เจ๊ว่าไงเจ๊ <laughs> จะวิ่งไปไหนจะวิ่งไปไหน reload ก่อนสไลด์ออกมาจะว่าเอ้ยมันยิงเอ้ยเจ๊ไปอีกแล้วอ้าวโผล่มารับลูกปืนก็เรียบร้อยปาดโอ้ย ตายแม่งอยู่จุดเดิมเนี่ย3 รอบแล้วเจ๊อ้าวเจ๊อีกแล้ว <laughs> reload ก่อนหมาใครวะ ยิงหมาไปหมาใครก็ไม่รู้ไม่ใช่หมาเพื่อนแล้วกันเอ้ยนึกว่ามาหาเสียงมาขนาดนี้เออเจ๊ยืนทำอะไรเจ๊ <laughs> ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มอ้าวยิงไม่ตายเฮ้ยหนุ่มเมื่อกี้ยิงใครไอ้หนุ่มเรียบร้อยทะลุกำแพงสลับแชบแชบโอ้ยระเบิด มาดิอย่ายึดจุดอย่ายึดจุดไม่ให้ไม่ให้ยิงกดไป reload ก่อน reload ไปสไลด์แฟบเฮ้ยเฮ้ยเจ๊อ้าวเจ๊เอาจริงวะ <laughs> ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มกล้ามโตเรียบร้อยล่วงไปซะ reload แป๊บสไลด์หันมาข้างหลังเฮ้ยยืนทำอะไรอ้าวเพื่อนรัด เอ้ยยืนทำอะไรยืนอีกแล้วยืนทำไมก็ไม่รู้เฮ้ยยิงทำไมอ้าวล่วงโดนสอน <laughs> กด UAV ไปเอ้าจบแล้วเดี๋ยวไปต่อเกมต่อไปครับ มาต่อกันในเกมที่2กับโหมด อะไรก็ไม่รู้ยังไม่เข้าเกม <laughs> hardpoint อีกแล้ว กระโดดหยองๆก่อนเตรียมตัวว่ะเพื่อนๆเราต้องชนะว่ะแพ้มาเยอะแล้ว <laughs> วิ่งไปผ่านมาตรงกลางใต้หนึ่งใต้สอง เสกอีกแล้ว โคตรแสบตาเลย ไหนอยากจะจุดผมโอ้ยแสง โอ้ยไม่ตายไม่ตายได้ไงวะ reload ก่อนออกซอกกำแพงเอ้ยจะตายยิงกดยิงกดยิงกดป่าลวงไปซะ ไม่ต้องมาไอ้น้องมาเปล่าเรียบร้อยไอ้พ่อหนุ่มปืนฟ้าเฮ้ยปืนโคตรดีกด UAV ไป มีไหมไม่มีว่ะเฮ้ย ไหนไหนเฮ้ยมีเปล่ามีเปล่าเอ้าวิ่งมาไอ้หนุ่มปืนฟ้าเรียบร้อยไอ้หนุ่มปืนฟ้าล่วงไปซะ reload ก่อนเฮ้ยใครยิงใครยิงอย่ายิงเอ้าขวาเข้า มาใหม่มุมนี้เอ้ยวิ่งเข้าซอกกำแพงทะลุกำแพงไม่ทะลุว้าวออกมาก็เรียบร้อย reload ก่อนมุมเดิมว่ะดักมุมเดิม ดักมุมเดิมดักมุมเดิมเรียบร้อยเฮ้ย ขอโทษ ปืนอย่างนิ่งเอ้ยไอ้หนุ่มปืนฟ้าลวงไปซะ reload แป๊บกด UAV ไป มีไหมครับไอ้หลังเข้ามาตอนไหนวะปาดหนึ่งไปไม่โดน มาโดนแต่ไม่ตาย ยืนก่อนเฮ้ยมาอีกตัวแล้วยิงไปโอ้ปืนโคตรกาก <laughs> หยอกหยอกผมกากเองเฮ้ยโดนระเบิดไฟวิ่งมาวิ่งออกมาเฮ้ยหนุ่มปืนฟ้าไอ้หนุ่มปืนฟ้าโดนตรงนี้3รอบแล้ว ข้างนอกข้างนอก drop shot เท่ๆ drop shot เท่ๆเอ้าไม่เท่แล้ว โอ้ยคะแนนยังไงวะเนี่ยมันจะตีเสมอมาแล้วเฮ้ยขวามาเพื่อนขวามา โอ้โหเพื่อนถ้าไม่ได้ผมช่วยเพื่อนตายปาระเบิดไปฟิว เพื่อนลูกซองมาลูกซองมายิงเร็ว ล่วงอ้าวโดนซ้อน เข้ามาดิเฮ้ยโดนรถช็อกไม่ได้แล้วคะแนนสูสีแล้วครึ่งต่อครึ่งอ้าวไม่มีนี่วะ ไม่ไหมเฮ้ยเสียงเท้าเสียงเท้าเฮ้ยได้ยิน เฮ้ยข้างหน้าวิ่งผ่านวะวิ่งผ่านเหรออ้าว ยิงไม่โดน <laughs> มาไหมมาไหมมาก็ลุ้นหนึ่งลูกซองแค่ขอยิงหน่อย ยิงไม่ตายมาดิ ป้าหนึ่งวิ่งเข้าไปก่อนโดนระเบิดไฟวิ่งไปไอ้วิ่งติดไอ้ระเบิด ป้าหนึ่งป้าสอง ไปวิ่งไปแล้วเพื่อนยิงทำไมอ่ะ <laughs> เฮ้ยมันยิงเพื่อนผมยิงเพื่อนผมเหรอวิ่งไปอีกทีหนึ่งมีป่ะเฮ้ยวิ่งสวนเข้าไปตอนไหนวะไม่ทันป่ะ เฮ้ยคะแนนยังไงวะเพื่อนยิงไปตัวหนึ่งไอ้ปาระเบิดไฟมาแล้ว วิ่งหนีก่อน วิ่งหนีก่อนไอ้แฟดแฟดแฟดเฮ้ยมันยิงมาแล้วเพื่อนวิ่งเร็วโอ้ยโดนไฟเผา ป่ามาเอ้ยปาระเบิดไฟเหรอยิงไม่ตายโอ้ยไอหมาเหี้ย <laughs> ไปไหนก็เจอแต่หมานี่ไงไอหมาเวน ล่วงไปซะ คะแนนยังไงเนี่ยเพื่อนเขาตีมาแล้วอ้อยระเบิด คะแนนยังไงเพื่อนล่วงไอหนุ่มปืนฟ้าตายอีกแล้ว <laughs> เฮ้ยยากขึ้นไป โดนหลังเข้า เสียงหายหมดแล้วบนหน้าต่างเหรอบนหน้าต่างเหรอล่วงไปซะ ไม่แดกพี่หรอกไอ้ขอบ้านมีฟันหนึ่งอ้าวล่วง เอ้ยสไลด์มาอย่างกับโจหนฟักใครวะไม่รู้ พูดไปก่อน <laughs> ปาระเบิดไปฟิวเพื่อนสูสีแล้วไม่ไหวแล้วต้องวิ่งยัดว่ะต้องวิ่งยัดไอ้นั่งทับอะไรตรงนี้วิ่งยัดไม่สนใจแล้วมาดิอ้าวล่วง เอ้ยเพื่อนเอาว่ะเพื่อน โอ้โหชนะเฉย เกือบแพ้ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปในวันนี้เอาจริงปืนนี้มันเป็นปืนที่ค่อนข้างที่จะสมดุลนะ ยิงก็ไว damage ก็ไม่ได้จัดขนาดนั้นแต่ก็ค่อนข้างที่จะแรงอยู่ส่วนนี้ก็จะเป็นของแต่งครับลองเอาไปปรับใช้กันดูได้จริงๆผมแต่งอีกเวอร์ชันหนึ่งจะเป็นเน้นความคล่องตัว <laughs> พูดเป็นสมัยซีซั่น1ซีซั่น2เลย <laughs> แต่พอเน้นความคล่องตัวเนี่ย มันจะยิงค่อนข้างที่จะดีระยะไกลระยะกลางจะสู้แทบไม่ได้เลยเพราะปืนมันค่อนข้างที่จะดีเนาะ ส่วนอันนี้ก็เป็นของแต่งที่ผมคิดว่าน่าจะโอเคที่สุดแล้วสำหรับปืนนี้ นิ่งและรัวและแรง ยังไงก็คำพูดคำจาใดที่ไม่สุภาพนะครับหรือว่าเสียดสีเหน็บแนมผู้เล่นคนอื่นอันนี้ผมก็ต้องขอโทษและขออภัยด้วยนะครับ สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยนะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย เสียงแหบหมดแล้ว